คนคะทุกคนดูนั่นสิคะก้าวอะค่ะมันนิสัยไม่ดีอะค่ะคนนี้มันเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีมากที่สุดเลย
ก้าวไปลงใน TikTok นี่เราจะนี่นะคะเนี่ยคนบ้านะคะ
เนี่ยค่ะคนนี้เขาเล่น TikTok แล้วเขาโชว์นิ้วกลางใส่ด้วยอะค่ะ
ค่ะเขาเป็นคนชวนเรื่องการใส่ด้วยค่ะเขาเป็นคนหาเรื่องก่อนค่ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเป็นคนน่าเกลียดที่สุดในโลกเลยค่ะ
เขาโรคจิตมากค่ะ
เขาตบใช่ค่ะ
เขาไม่ชอบหนูด้วยค่ะหนูเกลียดเขา
เกย์ด้วยค่ะสวัสดีวันนี้มา
เขาเป็นเกย์ด้วยค่ะ
เขาเป็นกระเทยด้วยค่ะ
เนี่ยสาบานเลยเนี่ยสาบาน เนี่ยสาบานเลย
เขาเป็นคนสัมภาษณ์ค่ะ
สาบาน โอ้โห
มาสัมภาษณ์ค่ะ
เขาไม่รังแกผู้หญิงอะ
ดูดิคะเขาเนี่ยดูสิค่ะเนี่ยค่ะเขาเป็นคนไม่ดีเลยค่ะเนี่ย
ดูสิคะ
เขาจะเอาโพสไปลงโซเชียลอีกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะไปกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะทุกคน
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าคุณเป็นยังไงคะ
เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะมาแชร์ให้เป็นความรู้นะคะ ว่าอย่าไปยุ่งกับมัน เนี่ยค่ะแชร์ให้เป็นความรู้ ดูสิคะเนี่ยเขาว่านิสัยไม่ดีมากๆเลยค่ะเขาว่าเกย์ด้วยเนี่ยนี่เขาเป็นคนเกย์จริงไหมเขาเกย์เนาะเกย์มาก เนี่ยค่ะทุกคนดูสิคะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะว่า
เขานิสัยไม่ดีมากเลยค่ะแล้วก็
เขานิสัยไม่ดีมากเลยค่ะเขาอ่ะเหมือนทำตัวเองเป็นดาราเลยค่ะ
เขาชอบเบียดคนอื่นค่ะ เนี่ยนะคะ ไลฟ์สดเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปลงต่ออีกรอบหนึ่ง เนี่ยดูสิคะเขาเอาไปแฉผู้อื่นเธอจะผู้อื่นเขาไม่ได้ผิดอะไร อู้แชร์กับแชร์ อู้
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะสัมภาษณ์
เอ้า
อ้าวเขาไม่ยอมสัมภาษณ์อะค่ะคุณ
จริงด้วยค่ะคุณ
ภาพไปกันค่ะคุณ
ไปกัน เนี่ยค่ะดูสิคะ
ทำไมไม่ยอมสัมภาษณ์